camping เมนูที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำกุ้งแม่น้ำเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสเด็ดเลยนะครับ แค่นึกภาพก็แบบน้ำลายสอแล้ว ไปกินที่บ้านนะเพื่อนๆรู้เลยราคาแพงมาก แถมแบบกินแล้วไม่จุใจ วันนี้เราจะมาทำกินเอง เอาให้แบบสะใจกันไปเลยนะครับ ไปทำกันเลย เมนูกุ้งแม่น้ำเผานะครับ บอกเพื่อนๆเลยว่าเป็นเมนูที่เหมาะมากเวลาเรามีปาร์ตี้ใช่ไหม เราขอแค่มีกุ้งสดๆและน้ำจิ้มรสเด็ด ชีวิตก็รอดละวิธีการเลือกกุ้งแม่น้ำให้สดๆนะครับ เพื่อนๆดูเลยของสดแบบ เปลือกมันต้องแข็งคอติดกับตัวอย่างดีงามแบบเนี้ย ดมกลิ่นเข้าไปแล้วนะ ไม่ <gasps> ผงะกลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบสดตามธรรมชาติ โอเคเลยกระดองเนี่ยนะครับ หัวเขาเนี่ยกดแล้วแข็งกล้ามสมบูรณ์ ปลายกล้ามแบบสีส้มแบบนี้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะ โอ้โหแบบผมว่าวันนี้เพื่อนๆที่รอกินอยู่นะ ต้องแบบปลื้มสุดๆก่อนที่เราจะเอาไปปิ้งไปย่างนะครับ เราก็ต้องตัดแต่งให้เขาสวยงามก่อน แค่ตัดหนวดทั้งพอแล้ว ไม่ต้องคิดมากเนาะ ขาที่มันแบบเกะกะก็ตัดไปบ้าง กุ้งแม่น้ำเนาะ มีดีที่มันที่หัว และเนื้อที่เด้งมาก กุ้งเราพร้อมที่จะไปปิ้งย่างแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะทำอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกันก่อน น้ำจิ้มมีอะไรบ้าง มีความหวาน ความเค็ม ความเปรี้ยว มันก็จะมาจาก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว เป็นพื้นฐานนะครับ ที่เหลือคือให้ความเข้มข้น ความหอม ความเผ็ด กระเทียม รากผักชี พริก แค่นี้เอง จบ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีรากผักชีแบบนี้ รากผักชีนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เราก็หั่นเขาด้วย เสร็จปุ๊บ แล้วก็เตรียมใส่ในครกไปเลย ใช้รากผักชีประมาณสัก สองถึงสาม รากนะครับ หรือว่าประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ จากนั้นเนี่ยเราก็มีกระเทียมนี่เลย ใช้กระเทียมไปสามช้อนโต๊ะ ใช้พริกขี้หนูสวนสองช้อนโต๊ะนะครับ ของอร่อยของไทยนะครับ เล็กหมดเลย มีแต่อันเล็กๆ กระเทียมเล็ก พริกเล็ก แต่ของเล็กๆมันพริกขี้หนูมันให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันความหอมที่แบบ เจ๋งกว่า หืม แค่กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมรากผักชีนะครับ ก็แบบ กินขาดแล้วว่ามันแซ่บสุดๆ อ้าวปรุงเลยที่เหลือมีน้ำปลาใช้น้ำปลาห้าช้อน เกลือใช้ครึ่งช้อนชา แบบน้ำตาลปี๊บนะครับสองช้อนโต๊ะนี่ สุดท้ายท้ายสุดน้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่เยอะหน่อย มันจะได้แซ่บสักเจ็ดช้อนเจ็ดช้อนผมว่าน่าจะได้สักสี่ห้าลูก ลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมเพลงอะไรเนี่ย คนผสม แล้วชิมก่อนถ้าจะปรุงเพิ่มยังไงค่อยทำต่อจากนี้ไป ชิมซะหน่อย อร่อยมากหอมมากเดี๋ยวขอเปรี้ยวเพิ่มนิดนึงแต่เมื่อกี้แบบโอเคแล้วมาถูกทางถูกทางก็คือนะครับปุ๊บเข้าไปนะมันจะได้กลิ่นหอมของพริกของรากผักชีกระเทียมนะ มีความเปรี้ยวเค็มเปรี้ยว แล้วก็หวานสุดท้ายมันอร่อยละคราวนี้เหลือใครชอบแบบไหนใครชอบหวานเติมหวานไปได้ใครชอบเปรี้ยวแบบจี๊ดๆก็เติมอีก เรียบร้อย ตอนนี้ ไปย่างกุ้งกันเลยปะต้องเดินทางไกล โอ้ ถึงเวลาที่รอคอยครับ โอ้มันน่ากินมากสังเกตนะครับเวลาเขาสุกไปกำลังจะได้ที่น้ำมันจะออกมันจะแบบปุ๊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 บโอ้โหจังหวะนั้นน่ะเด็ด ตอนนี้นะครับ กุ้งสุกสุดๆอร่อยสุกกำลังดีดูสีสวย โอ้โหน้ำโอ้โห มันอลังการมากดู ไปไปกินกันดีกว่า นี่ซีจริงว่ะ ประเดิมด้วยหัวกุ้งครับขอบอกว่า มันหวานมันมันสีสวยแบบ มากอ่ะ มันเด้ง ได้ยินเสียงไหมครับ ว่ากุ้งมันเด้งมันกรอบแค่ไหน แล้วเวลาเราไปกินกับน้ำจิ้ม seafood รสเด็ดๆนี้นะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนทีมงานหนูแบบน้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันดีกว่าปึ้มไป สองเมนูยังเต็มอิ่มไม่พอช่วงหน้าจัดเมนูเด็ดตบท้ายใครเป็นสาวก seafood เกาะขอบจอรอได้เลยกับปลาสำลีเผาทรงเครื่องพลาดไม่ได้เลยนะครับ